พบกับช่อง i lhor Exercise เตรียมพบกบ ไม่ใช่นะครับ เตรียมพบกับไอ้หล่อกล้ามโตมาแล้วครับ เชิญรับชมได้เลยนะครับ วันนี้เราจะมาระเบิดแขนกันนะครับ ในวันนี้ผมจะมายกเวท 15 ครั้งต่อ 5 เซตนะครับ เราจะเล่นสลับกันไป ข้างซ้ายข้างขวานะครับ ในการเล่นเราจะหายใจลึกๆ ไม่ต้องรีบนะครับ และแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาลุ้นกันว่าท้ายคลิปจะเป็นยังไง กล้ามจะโตไหม ฝากติดตามด้วยนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์กันด้วยนะครับ เป็นยังไงบ้างครับ ท้ายคลิปแล้วเราจะมาเติมกล้ามกันนะครับ กล้ามเริ่มโตแล้ว เห็นแล้วไหมครับ กล้ามเริ่มมาแล้วนะครับ เห็นไหมครับ สวยมากๆ เลย ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ เจอกันคลิปต่อไปได้เลยครับ